จะไหน อะไรคะเนี่ย กัญชาแมว สนาย อาจารย์นะจ๊ะ ท่านผู้ชมดูนี่นะคะ อันนี้คือต้นกัญชาแมว <laughs> ตะครุบเลยนี่ โอ้โหเสือน้อยเดี๋ยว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 เสือน้อยใจเย็นๆเสือน้อยใจเย็นๆลูกโอ้โห ดูดิตะครุบเลยนี่ ท่านผู้ชมคะนี่คือต้นกัญชาแมวนะคะ แมวทุกตัวที่ได้กลิ่นของต้นนี้นะจะฟินมากเลยค่ะดูดูเสือน้อยนะเสือน้อยนี่เล่นอยู่นานแล้วนะจิตมาหลังบ้านมา ตัดไอ้ต้นชายาเนี่ย เดี๋ยวกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสโอ้เสือน้อยปล่อยสิลูกอะไรนักหนาเนี่ยเราจะฟินขนาดนี้เนี่ยฮะ <laughs> อ่ะ อันนี้คือลักษณะของต้นกัญชาแมวนะคะเพื่อนๆใบแล้วก็ดอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะต้นแบบนี้ ดูเคี้ยว เคี้ยวรากเขา เสือน้อยเคี้ยวรากเขาไปแล้ว <laughs> เสือน้อยเสือน้อย ว้าย เมื่อกี้ตอนที่ไม่ทันได้ถ่ายอ่ะ เสือน้อยน่ารักกว่านี้อีกนะ มันได้มุม อันนี้ถ่ายไม่ค่อยได้มุมเท่าไหร่ เสือน้อยเอ้ยเสือน้อยไอ้อ้วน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 มันเล่นมันเล่นกัญชาแมวอีกแล้ว ไอ้อ้วนมันเล่นกัญชาแมวแล้ว เล่นอยู่นานแล้วชักเบื่อแล้วนะ <laughs> มันหอมอ่ะท่านผู้ชมมันหอมมากเลยนะอยากให้อยากให้เห็นตอนที่เสือน้อย ได้กลิ่นใหม่ๆอ่ะตอนที่เสือน้อยได้กลิ่นครั้งแรกอ่ะ ตอนที่เสือน้อยได้กลิ่นแรกๆโอ้โหเสือน้อยแบบว่า มันหอมมันเหมือนแบบ โอ้เสือน้อยฟินมากเลยอ่ะอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะเพื่อนคือจิ๊บถ่ายไม่ทันไงไม่ได้เอากล้องมา <laughs> เสือน้อยเขาตามจิ๊บมา มีมาตัดกิ่งผักก็ค่อยๆเดินกระเพกกระเพกมาแล้วค่ะ แล้วก็กว่าจะเดินกระเพกกระเพกเดินไปเอากล้องมันชาร์จแบตอยู่โทรศัพท์ เสือน้อยก็แบบฟินอยู่คนเดียวนานแล้วอะ เฮ้ย <laughs> ก็จะชอบที่สุดก็ตรงรากนี่แหละค่ะตรงรากเขาเนี่ยมันน่าจะหอมมากๆเลยเนาะ จริงๆแมวทุกตัวน่ะ ต้องสยบด้วยกัญชาแมว <laughs> ไอ้ตัวไหนที่แบบดื้อๆอะ ลองเด็ดต้นกัญชาแมวอะถอนมาให้เขาดูอะ สยบเลยค่ะ <laughs> นอนบางตัวนอนกอดเลยนะ <laughs> เบื่อละไปละ เจ้าน้อยไร นอนกอดต้นกัญชาแมวอยู่นั่นเนี่ย ข้ามแล้วนะมาแม่ เจ้านะจ๊ะ อาสนะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยจบคลิปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายเจ้าน้อย เฮ้ยไอ้นาโหด มันนี่นาโหดจริงๆเลยเจ้าน้อย เขี้ยวมัน